หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
Radiant team.
ดูเกมนี้กูอี โก้กูบอกเลยสัตว์ไม่ได้กลางกูไม่เล่นเหี้ย
Dire team pick. Your turn.
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
สมเพชพวกโดนแทงหลังเป็นกูจะแทงหลังก่อนแทงตูดนี่แหละทรีฮาร์ดทรีฮาร์ดทรีฮาร์ด
5 seconds remaining.
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
ไอ้ดี้กูขอถามหน่อยน้องศูนย์ดำกูขึ้น 8K ได้เพราะอะไร
ใครก็ขึ้นได้เหี้ยแค่ใช้ดวง
10 seconds remaining.
น่ะไม่เด่นโนนิดไม่เด่นโนนิดไม่เด่น
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
แล้วทำไมพวก 2K ก็ยัง 2K อยู่วันค่ำ
Such tedium.
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
เกมนี้น้องใบบุญจะเล่นโง่เหมือนเกมที่แล้วไหมครับอยู่คนละทีมแล้ว
I'll keep it in mind. I am committed.
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
ยามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเอง
Yeah.
มันคือป้ามันคือป้า มันคือป้า
So it is said.
ไม่มีภาพที่น้องศูนย์ดำกด hero signature จะแพ้อินโจ๊กเกอร์
30 seconds to
เหี้ยนี่ไม่มีแม้กระทั่งแทงโก้ไอสัตว์
Well away.
ไปเทกับเขาหัวกูจะปวด
As needs be.
The battle begins.
This day will be long remembered by those who survive my fury.
โคตรโง่ไอ้เหี้ยเบนเนี่ยแม่
Fine.
มันจะไปสู้ข้างล่างทำไมวะบ้านนั้นอยู่บนกูงงกับมันมากเลย
Concentrate.
แทงโก้ก็ไม่ออกได้รูนเดียว
'Tis tedious. Can't you see I'm under attack? This bore. Short legs, you know.
มันคือป้ามันคือป้า มันคือป้า
Thither I go.
น้องศูนย์ดำ first blood อะครับพี่ด้วยหัวขี้
Within. Frigid fortification. Ow! And can't you see I'm under attack?
เบนโคตรโง่เลยนะ
You dare. I'm well aware of it. Spherical sorcery. Exort Trionis!
Dire's courier has been killed.
The bliss of comprehension. Well away. The spell will... Unto battle! The universe grants my due.
Your middle tower is under attack.
Subtle strife.
ปัก missing ปัก missing
Stay near. Avowedly.
Come help, come help.
Sure, learn how fragile you are.
Come help.
Arcana known only to me. I'll keep it from the great.
I say come help.
Your bottom tower is under attack.
From the behold.
ไอ้ที่นั้นตายเย็ดแม่สี่ตัวไรสัตว์
Onto Ghost Walk.
For the record, I did hit the tree.
Yes.
Oh, gather round.
Attack! Invoke the elements.
In you go.
With speed. Ow!
แม่หักหวาซ้ายขวาไอ้สัตว์
Ah! 'Tis tedious. Can't a rich tradition. Bitter red.
Primal Beast missing, Primal Beast missing.
Forget me not.
โอ้ยแม่เบนมากู้บาดอนนี่ เป็ดนั้น
Your middle tower is under attack.
เย็นนี่ฟาร์มไอ้เหี้ยนี่มาซับกูเห็นเปิดของมาแล้วกูท้อจัด
Silence.
มันเอาบาดอนมาทำเหี้ยมึงซับห้ายุคไหนมึงเนี่ยไอ้สัตว์
I return with nary.
เหี้ยจะไปแก๊งเลนไหนเนี่ยไอ้ที่กดเบนมาคู่บาดอนไอ้เหี้ยเจอเหี้ยปักอั้นเลนไอ้สัตว์
Way ahead! My path. And my mind is my arcanum.
ดูมันมาคอน
I am roll.
กูเดินเลน ไหนก็ข้ามไม่ได้ไม่มีทางตายสักเลนอ่ะต้องไปกับอีทิมเบอร์อย่างเดียวไอ้ยืนรอกลางรอมันคอยมาก็ตาย
I slip from sight. Such.
มันคือแป้งมันคือแป้ง
ไอ้เหี้ยนี่ก็เลือดเต็มไอ้สัตว์
ผู้มีการศึกษาทีมชมพูกดไดโนแดนส่วนทีมฟ้าไอ้พวกโง่กดก๊อปอี
แค่กูเดินไปไหนอะมึงเล่นเลนแตกกันหมดเลยอะ
Primal Beast, guys, he's dead.
โม่
มันฆ่าไม่ได้อย่างโง่ปักปักบอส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 
Far. Insipid. Well, written Cross Trionis.
Before I die, I just need you to know.
From the great mystery. Can't you see I'm under attack? Killing Walrus, one of my favorites. All that matters
แม่
perishes with me.
กูจะปวดจัดเย็นนี่ฟาร์มเนี่ย เก็บพูดกันตอนไป
Are fortified. Your middle tower is under attack.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
Your middle tower is under attack.
โดนน้องศูนย์ดำดูคอนเน็กไป เด้
Your middle tower has fallen.
Spherical.
เดินไม่ได้เลนมันแตกกันหมดอ่ะจริงๆเลนล่างไม่ ควรแพ้เบนอัพท่าหนึ่งยัดใส่เมดูซ่าแล้วก็ฟาร์มจบเลย
Words of power. Not.
อัพแต่ท่าหนึ่งอ่ะไอ้แค่แบบยัดใส่เมดูซ่าที่มันเล่นกันอ่ะแรงแม่งไม่สมดุลอ่ะบางตัวแม่งเล่นโง่เกินบางตัวแม่งก็ควายเกินที่อาบาดอนที่นี่แม่งตายไป06
Concentration.
7แม่ใครแม่งเล่นอาบาดอนซับ5 8ที่นี้มึงวะบอกกูทีดิ
I'll keep it in mind.
Your top tower is under attack.
Avowedly.
Your top tower is under attack.
Bounty.
Kill him.
Yes.
With speed. Well away. Chimera witness true sorcery. So it is cross for
โอ้โหแยดแม่โอ้โหแยดแม่
Your top
ไอ้เหี้ยอาบาดอนแม่งยังตายไอ้สัตว์
To battle, plucked from the charming hex.
Your top tower is under attack.
Orbs, excellent
แล้วไปกิฟตัวที่ตายไปแล้ว
Quas Trionis. I am an blast.
วิ่งขึ้นไปตายเองดูดิ
Structures are fortified.
Be a spell I well
พวกมึงว่ากู
Your bottom tower is under attack.
เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ไหมวะ กูค้นพบสิ่งมีชีวิตที่โง่ที่สุดในโลก คือไอ้พวกปลาสมเพชพวกมันกดไดโนแดน
Tis tedious.
ไอ้เหี้ยนี่ก็ฮิวเต็ม
Your top tower is under attack.
This bores me.
Your top tower has fallen.
I'll keep it in mind.
กูช่วยมึงยังไงอะ ตายละ
Mine?
เย็ดแม่ดีนะแม่งลอยไอ้สัตว์
ความรักก็เหมือนสกิบิดี้ได้แต่ดอกดอกไม่ได้เยสเยสคือฮาร์ท
ไอ้เหี้ยแม่งตัวแม่งลอย
Such I call upon Ice. Fight me, claws of tornado. Can't you see I'm under attack?
ใส่เกาะกูดิ
Thither I go.
เย็ดแม่โดนเหยียบตายตามอีกทีหนึ่ง เหี้ยม็อบเจอไพมอบีดม็อบแพ้ไอสัตว์ตอนที่อาบาดอนซับห้า เย็ดแม่ตัวอย่างแดกไอสัตว์ไพมอบีดกับม็อบ
Rise in my presence.
ว่าเย็ดแม่
Of course.
ฆ่าไงนี่
Invoke the elements. Insipid. Your death approaches.
Fight them, guys. Fight them.
มึงจะสู้ยังไงล่ะสองซับเล่นอย่างนี้เฮียชื่อขึ้นไม่อยู่ไหนสัตว์
Here I am. I can't believe you just stood.
Fine.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ทำไม Invoker ตัวเก่งพี่ดี้ไม่แบกเลยครับ
Short legs, you know?
แบบมันพ่อมึงแม่เลยข้างตันทูนไม่คอน เล่นรอเวลาแพ้เฮีย
สมเพชอินโจ๊กเกอร์แพ้น้องศูนย์ดำกู
เฮียนี่มีกิฟไม่เคยได้สโมกออกฉากโอ้แทนได้ทำกิมเมอร์ได้วิ่งตามกันยัดแม่เหลือเชื่อจัดไอ้เฮียนี่ก็พาสซีฟฮีโร่ไอ้เฮียกดเบนมาใส่อาบาดอนทั้งที่เห็นอาบาดอนกดแล้ว
Aware. Over yon. Oh. Wet wrong. Ow! Thither I go. I'm under attack.
แม่มีตัวเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่อยู่กู
Thus
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
Cold snap.
ขอความรู้หน่อยครับซื้อเมสเลเยอร์มาทำไมครับ
As rage
คือมาเอาเกาะไงไอ้เหี้ยมันเป็นเวทไอ้เหี้ยนี่ถามเยอะเย็ดแม่เดี๋ยวกูแบนทิ้งแม่งฝั่งนู้นเวทตั้งทีมมึงไม่ซื้อแล้วมึงจะไปซื้อไอ้เหี้ยอะไรกันไอ้โง่ออกได้ทุกฮีโร่ไอ้เหี้ยเส้นชิ้นเนี้ยหลอนไอ้เหี้ยไป
fury about from the arcana.
โร่อยู่ในคุกไหมมึงอะฮะดีนะไอ้พีบีแค่นี้ฟาร์มเย็ดแม่มีเวลาได้หายใจสักนิดนึง
Knowledge is power. Witness true serve to fight.
คนหน้าตาไม่ดีไม่ใช่คนอารมณ์ดีพวกมึงอย่าสงสัยเยอะที
I've forgotten you already.
คิวมิคิวมิสโมก
Your top tower is under attack.
Well away. Wet, wet, behold! Cross triad. Can't you see I'm under devoid of
Your top tower is under attack.
โอ้โหทิมเบอร์มึงไปไหนของมึงวะไอ้เหี้ยเหลือเชื่อจัด
pyroclasm? From the great mystery.
ตายหาหมด ละ
Your top tower is under attack.
Avowed. Some arcana known only to me.
กูเลยจะเชื่อยัดแม่ทิมเบอร์แทนที่มาอยู่เบิร์ด
Orbs like words of power
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
drawn from deep within.
แชทกลุ่ม 47 มีเรื่องไรกันวะ
Dire structures are fortified.
True arcana thrive.
ไม่ได้
Your middle tower is under attack.
I am a spell I oh the harsh white waste learn how words of power. Ow! Away from the great
Your middle tower is under attack.
ยังไม่เข้าเลย
Yes.
Your middle tower is under attack.
Such tedium.
More fun this way.
Your middle tower is under attack.
I invoke the elements. Oh! Well away. <laughs>
พาไว้สองคน
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ตัดสี่คู่
Behold!
มึงสโมกไปไหนเนี่ยยัดแม่มึงไม่ใช่กิ๊บไปอ่ะ
สถิติระหว่างศูนย์ดำและพี่ดี้คือ 127-42 โดยเฉลี่ยทุกๆ
An incantation just remembered.
1 เกมที่พี่ดี้ ชนะจะถูกศูนย์ดำตบ 3 เกมไดโนแดนไดโนแดนไดโน
Quas Wex Quas Seed. Words of power. His most cunning fabrications.
มึงจะสแกน
Draw witness true sorcery.
ทำไมล่ะมันมาไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันจะวาร์ปมามันก็
Gather
ตายสิ
one of my zeal arcane Quas Trionis. I am committed. Of course.
ตายหมด
Yes.
โอ้โห
Prepare your mind for death.
Your top tower is under attack.
Concentration.
Your top tower is
Mindfully.
Go fight, go fight.
under attack.
No primal beast.
Radiant structures are fortified.
In backlines, in backlines.
Your top tower is under attack.
Thus and so. Sag Enlightenment stands ready. Arcana,
Your top tower is under attack.
known only to me. Plucked from the arcanery.
Hey, hey, why you go up?
Short-lived, you know. Zeal of Wexort. Frigid fortification. Oh! Ruinous ill, my rot, Hindergast. Such tea.
Dire's courier has been killed.
A celestial inferno. Ah!
แม่มานาบอล
And I draw sonic boom! Can't you see I'm under attack? Over yon! The heart from extractive monopulse. In the wet. Ow! Witness true sorcery. True arcanery thrives. Quas for Harlot augury abounds. Ow!
Is under attack.
Fix lane fix lane fix lane
Say.
พวกแม่งโง่ไม่ทำแบ็คกิ้งไอ้สัส
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
Well away.
เป็นไงล่ะครับ รู้แล้วเนอะเมจสเลเยอร์เอามาทำไมอย่าหมิ่นพี่ดี้สิครับแพ้ลบลบ
Enlighten the elements. Stay near.
โอ้หัวกูจะปวดเจ็ดแม่
Away.
เก็ตสโมกเฮียล่ะมึงให้มันไปเหอะไอ้สัตว์มัน
Draw brief element arcana
ยาก
Dire's structures are fortified.
เจ็ดแม่เบนา กานิน ไม่มีของทับสักชิ้นกูบอกให้กีฟเจ็ดแม่
Thus and so. Yes, arcane exhort Trionis.
Roshan has fallen to the Radiant.
My mind is my arcana.
คิวมิดคิวมิดโนเมดูท่าคิวมิดคิวมิด
I slip from sight. Mindfully. I proceed.
Radiant structures are fortified.
Orbs light my path.
Your top tower is under attack.
No, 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 no.
Nigh unto death.
Your top tower is under attack.
Spherical sorcery. With speed from the Durak's descent of fire.
Push top, push top.
Concentrate, exhort, quas, exhort. True and incant zeal of Wexort.
The ward here, the ward, the ward.
Avowedly. This witness, quas, rex, quas.
We can fight bot, we can fight bot, we can fight bot.
Your bottom tower is under it. Your bottom tower has fallen.
They're three, they're three.
Away, rich, quas, quas, exhort.
Hey, don't get caught, they got dagger.
Augury abounds, my foe.
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
A spell I well remember, alacrity. Eh. From the great Harlet's incantation of incineration. A rich tradition.
'Tis tea red enlightenment stands Indolion's malevolence from the great mystery. Such tedium.
Dire structures are fortified.
Slowly, slowly, slowly.
No BKB, no BKB, just play, just play.
Invoke the elements. Yes. Experience true swiftness. Oh! Killing sphere Galeron's abyssal harness. I'm under attack. As needs be, spherical sorcery wex in an incantation just remembered. Augury abounds! Short legs, you know, tornado. Cold true arcanery. Oh, I well remember. Invoke the elements.
โอ้โหเหยียดแม่เอ้ยโง่
Shield. Oh.
Can't you see I'm under attack?
Your top tower is under attack.
Anyone buy back?
Thus on.
Just keep, just keep.
Dire's structures are fortified. Your top barracks are under attack.
This bores me. Plucked, extracted, enlightenment, bitter rampart.
Your top barracks has fallen.
True arcanery thrives. Ah, words of power, alacrity.
Your top barracks are under attack.
Just give one lane, give one lane.
Behold, ah,
Your top barracks has fallen.
lamentable. Forthwith. Fine.
Your middle tower is under attack.
Of course. Rex Quastrajoris. Rex Wex Words of power. I'll not be ravagers of armor and will. A rich tradition. From the great mystery. I concentrate a spell I well remember. So it is said.
The enemy's middle tower has fallen.
Thus and so. Five. Rex Sadron's protracted experience. Arcana so an incant Rex Cyclonus. Gather round. I call upon a spell.
อะไรของม็อบว่ามึงตายง่ายไปป่ะไอ้สัตว์
Yes. From the Exort Trionis.
กูปิ๊งตั้งนานแล้วดีๆอันนั้นอ่ะแม่งดีได้ฆ่ามาได้สัตว์
Arcana Noble true arcanery thrives.
มันคือแป้งมันคือแป้ง
I'm well aware of
กูงงเลย
โคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ยเบนก็ไม่มาไอ้สัตว์
Mindfully.
รีบรีบ
Yes, invoke the elements.
กริบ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 
Cold snap, the harsh white waste. Augury abounds. A spell.
Your middle tower is under attack.
โอ้โหแยะแม่เอ้ย damage ไอ้สัส ตัวยี่นี่ตัวเดียวยิงไม่ตายจะเชื่อจัด damage มันไปไหนหมดวะ go fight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  don't wait don't wait go fight go fight don't wait don't wait don't wait go fight go fight
Power. Torn enlightenments, chimeras, our bitter red plus triumph.
เฮียมอปปิ้งไม่ทำแบ็คคิงเน็ตแม่ไม่ทำเกิน ตัวอย่างใบเน็ตแม่สองซับโคตรขยะเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่โคตรโง่มึงดู11ตัวไอ้เหี้ย
Attack.
เบนที่นี่ก็ไม่มี
Your middle tower has fallen.
ปัญญาอ่อนไม่มีปัญญาทำควยงั้น
Radiant victory!
เบนมึงเกินเลย ไม่ report ไม่หมดว่าไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เย็ดแม่ส่งออกจากประเทศจีนมึงไม่ทาง report หมดได้แม่ประชากรมัน 1,000 ล้านคนไอ้สัตว์
แบะแบะแบะ
โควต้า report มึงมีแค่อาทิตย์ละ3ทีแล้วนี่ประชากร 1,000 ล้านคน <laughs> มึงเอายังไงให้ทันวะ ตั้งแต่ริ้วหนึ่งแล้วกูบอกว่าอย่าไปสู้ล่างให้ไปยืนเลนกับบาดอนเสีย2บอตี้ กูจะปวดจัด